ใครได้น้อยกว่าจะต้องโดนมาม่าเผ็ดคูณสอง ฮ่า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 เกือบตายแล้วเกือบตายคุณจะมาพลิกผันเกมสุดท้ายงั้นเหรอ โอ้
และแล้วผลสรุปก็ออกมาแล้ว คนที่แพ้นั่นก็คือ
ครับช่อง NewsPlayZ ครับผมก็วันนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่ามาเปิดคลิปอะไรตรงนี้นะครับคือวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมตามปกติแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นธรรมดานะครับเราจะแข่งกันทั้งหมดสามรอบคือการเก็บแต้มเก็บเวลนะครับแล้วใครที่ได้คะแนนน้อยกว่าต้องโดน นี่ฮะมาม่าเผ็ด คูณสองนะครับผมเขาบอกว่าอันนี้ค่อนข้างเผ็ดนะผมก็เคยกินเออก็เผ็ดจริงๆนะครับกินน้ำเนี่ยก็ไม่ช่วยเลยอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูการเล่นกันดีกว่าว่ามันจะมันแค่ไหนนะครับผม โอเคเอาละครับตามที่ได้อยู่ล่าง
เอ็งอยู่ไหน
โอเคครับตามที่ได้พูดไปต้นคลิปนะฮะก็อาจจะติดขัดๆหน่อยเพราะผมก็ไม่เคยมาเปิดคลิปหน้ากล้องเหมือนกัน อย่างที่บอกนะครับเราจะเล่นสามตาแล้วใครได้ไอสกอร์ข้างบนเป็นเวลนะใครได้น้อยกว่าจะต้องโดนมาม่าเผ็ดคูณสองฮ่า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 
ขึ้นมาแล้วได้ชั่วมากเลย
ฮ่า เอาครับเริ่มแล้วครับอ่านอยู่ใช่ป่ะ
ก็เนี่ยอาจอยู่
เออรู้แล้ว กดไปครับกดไป วันนี้เน็ตผมดีนะครับ
ง่ายพอสมควร
ทำไมวันนี้เน็ตดีจังวะ
เขาใช้เน็ตบ้านผมอย่าไปฟังมัน
เอาหรือเปล่า ไอ้ล่วงอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปรวม สามตานะครับอ้าวล่วง คนดูอย่าเพิ่งด่าผมนะครับ ผมผมเพิ่งเล่นใหม่อะครับผมเพิ่งเวลหกเอง
คนเวลศูนย์ดูคนเวลสูงมีความต่างมาก
ฮึม คนเวลสูงอย่าเล่นกาก ก็ไม่เอา โดด โดดโดดโดดครับโดดเลยครับ
เวลสูง ยังสิบสาม
เอ้า
จะลั่นจะลั่น
เกือบแล้วครับเกือบเกือบเกือบอุทานออกมาแล้วไปไหนเพื่อนรอก่อนอย่า เอ เอฟ เค ดิ เอาล่วงอีกแล้ว ทำไมเล่นหน้ากล้องมันกากจังเลยครับ ผมจะบอกว่าผมเล่นหลังกล้องเนี่ยผม ถึงเส้นชัยทุกตา
อย่าโม้อย่าโม้ ไอ้เอ้ย
ด่านแรกผมยังไม่รอดเลยครับ
ไม่มันเป็นแมปที่ปวดหัวมากผมแนะนำอย่าเล่น
เขาเรียกว่าเป็นแมปคลายเครียด หรือหรือหรือเพิ่มความเครียดวะ
ใครเครียดหัวร้อนกว่าเดิมอีก
ตอนนี้เหลือสามนาทีนะครับ ด่านแรกผมยังไม่ผ่านเลย โอเค แต้มผมขึ้นแล้ว
แต่ยังไม่ขึ้นเลย สิบสามเท่าเดิมคิดดู
คุณชินครับ สงสัยวันนี้คุณจะได้กินมาม่าเผ็ดแล้วล่ะครับ
ไม่ผมไม่สน <laughs> โอ้ตกอีกแหละ
อืม ด่านมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ อืม
ด่านไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตกเป็นพันรอบแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ
โอ้ย โอ้หลี ทำไมผมโดดตรงนี้ไม่ได้ล่ะครับ ปกติผมเล่นผมก็โดดได้
โอ้
โอ้ วันนี้ปุ่ม มัน มัน มันต้องโทษเน็ตนะครับ ผม ผมเก่งแต่
โทษเด็กด้วยนะเมื่อกี้บอกลื่นเลย
<laughs> ก็มันไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่แล้วครับ เอ้ย เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ สำหรับตาแรกยังไม่ผ่านเลยครับ
ยังไม่ผ่านสีนี้เลย เฮ้ยแล้วยังไงหล่อด้วยนะ
เดี๋ยว อ้าว สอนผมหน่อยได้ไหม
โดดครับโดด เฮ้ย
ปลากลัวครับ เข้าใจไหม เข้าใจปลากลัวไหม นั่นแหละ ไม่ต้องสอน คุณ คุณอาจจะดันแต้มได้มากกว่านี้นะครับ เพราะคุณ อยู่ชั้นล่างๆโอเค
ถี่เลย
ผมว่าผมรอตรงนี้ดีกว่านะครับ ขึ้นไปก็คงไม่มีประโยชน์สำหรับผมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาแล้วครับ ตาที่สองครับ เจอด่านอะไรครับ ด่านนี้ ด่านนี้ไม่ค่อยยาก
โอ้วุ่นวายเหลือเกิน
มันกระจุกกันนะครับ ผมมองไม่เห็น อ่า อันนี้ไม่ค่อยยากครับ ผมขึ้นไปเกือบบนสุด
ว้ามันมองไม่เห็นน่ะ
อึ๊บ
โอ้กระโดดก็กดไม่ติด ยอมกินมาม่าเลยอะ หมดร้อนแล้วนะ
เดี๋ยวมาม่ามาม่าร้อนกว่าหัวคุณอีกครับ นี่ครับเอาไปยังไงวะเนี่ย อ๋อมีแท่นนะครับเดี๋ยวรอแท่น
ไปยังไงก็กระโดดสิ
รอแท่นครับ เห็นไหมนี่
เอาอย่างนี้ไหมใครขึ้นไปด้านบนได้ชนะเลย
มันจะถึงเหรอชิน
ถ้าเกิดขึ้นไปได้อะ
ขึ้นไปไม่ใช่ง่ายๆนะ
ชนะเลย
ไม่เอา ผมไม่อยากเสียศักดิ์ศรี
กานี่เลยกา
อุ้ย อุ้ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
โอ้ โห
ไม่ต้องใจเย็น ว้า
เล่นเกมต้องใจเย็นครับ
ให้ปุ่มกระโดด โอ้โหมีคนซื้อเร่งเวลาเร็วด้วยนะ
ซื้อมาแกล้งเพื่อนครับไม่ได้ไม่ได้ช่วยนะครับซื้อมาแกล้ง
น่ารำคาญนะสิ ยอมแพ้เลยเนี่ยโอ้ ปุ่มกระโดดกระโดดบิดติดเลย
อย่าป๊อต อย่าป๊อตเพื่อนอย่าป๊อต เอ้ยมาเร็วๆหน่อยดิหัวร้อนแล้วเนี่ย
ไม่ปุ่มกระโดด
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ยากอยู่ เอางี้อย่ารีบ ฮึบโอเค โอเคเออเอ้ยเอ้ยมันหมุนเร็วมากเลยนะมันหมุนเร็วมากเลยเนี่ย มันหมุนเร็ว
นี่อะไรอ่ะ ชาพระพงษ์ได้ที่หนึ่ง
เกือบตายแล้วเกือบตายเออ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  เออ ล่วง
โอ้โหสี่สิบ
ได้กี่แต้มครับ
ยี่สิบ
โอเคครับคุณชินดูเหมือนว่าคุณนี้ คุณอาจจะได้กินมาม่าเผ็ดคูณสองนะ
ดืดดืด
เก้าแปดผมไม่ขึ้นละ
ขึ้นไปทำไม
สาม สอง หนึ่งโอเคครับ ครับน่าสงสารเขานะครับแต่ว่ายังเหลือโอกาสสุดท้าย นะฮะ
โอ้โห
เอาละครับด่านแรกก็ ยากไหมเนี่ย
ด่านแรกก็ยาก
ด่านแรกไม่ยากนะ ด่านแรกไม่ค่อยยากนะ สำหรับส่วนตัวผมนะครับ
ยากกว่าเดิมอีก
ใครบอกไม่ยากครับเดี๋ยวผมตบเลย เฮลโอสมวยมาค่ายังพอแบบ
นี่มือท้าย
ด่านแรกไม่ยากนะด่านแรกไม่ยากนะ
ก็ตัวเองนั่นแหละบอกไม่ยาก เฮ้ยปุ่มกระโดดปุ่มกระโดดก็ไม่ต้องฟันลงหัว ผ่าน
ต้องถามว่ามีปุ่มกระโดดไว้ทำไม โอ้ยเอ้ยมุมมองมันมึนอะ โอเคผมผ่านแล้วแหละไอ้หมุนหมุนนั่น เอ้ยยังเหลือโอกาสสุดท้ายเล็กน้อง
เฮ้ยอย่าเบียดฮัลโหล
อันนี้ง่าย ง่ายอยู่
ไอ้ทำไมมันหมุนเร็วจังวะ เออสมมติหมุนเร็ว
ผมถึงชั้นสีเทาแล้วนะฮะ
ไอ้ไอ้ เออ
อุทานเลยครับเดี๋ยวผมไปเซ็นเซอร์ คุณมาเกะกะอะไรเนี่ย
บันไดบ้า
ใครก็ได้ซื้อหัวใจแจกคนในเซิร์ฟนะครับ
Okay.
ไอ้ปุ่มกระโดดบ้า
อ่าเรียบร้อย ตัวเย่แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้สามสิบสี่แต้ม
ตอนนี้ได้สิบสองแต้ม
เหมือนจะรู้ผลแล้วครับว่าใครจะได้กิน ท่านผู้ชมได้ยินเสียง หัวร้อนเสียงถอนหายใจของผมไหมครับ
ผมแหกปากไม่ได้ทุกคนนอนอยู่ เราแหกปากเต็มที่เลยนะ ผมไม่เคยเกรงใจใครครับผมไม่มีมารยาท
Tower คุณเล่นมาก่อนผมอีกนะครับทำไมคุณถึง แพ้ผมล่ะ
ไม่แซง สี่สิบหก
ฮะ
เนี่ยที่หนึ่งด้วยซ้ำเนี่ย
ฮะ ฮะ ไม่นะ คุณจะมาพลิกผันเกมสุดท้ายงั้นเหรอ โอ้ แต่สองตาแรกผมก็นำห่างแล้วครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีครึ่งแล้วฮะผมไม่อยากกินมาม่าไม่อยากกินมาม่าเผ็ด
เฮ้ยจะถึงชั้น ถึงชั้นสีเทาแล้วนะ
ผมยังไม่ผ่านสีเทาเลยครับ
โอ้ตกจนได้
ดูท่า
อย่างน้อยแต้มก็หกสิบสามแล้ว
ดูท่าแต้มอาจจะสูสีกัน หรือเปล่า
กูอุตส่าห์ขึ้นไปสีเทากับสีส้มแล้วไม่เป็นไร
เองขึ้นมาสูงๆเลย เองจะได้ไม่ต้องกินมาม่าเผ็ด
เฮ้ย ปุ่มกระโดด กรุณาให้ความร่วมมือ
ผม ผมไม่อยากกินมาม่าผมไม่อยากกินมาม่าเผ็ด รีบขึ้นก่อน
เองแต้มเท่าไหร่แล้วนะ
สี่สิบห้าวิสุดท้าย สามสิบสี่
โอ้ เราแต้มหกสิบสาม ก็มีลุ้นอยู่นะ
มีลุ้นอยู่ มีลุ้น มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ครับ โอเค ผมว่าไม่ขึ้นไปดีกว่า
เราต้อง
ไม่ได้ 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 มันยังเหลืออีกตั้งยี่สิบวิ ยี่สิบวิ
การเล่น
ยี่สิบวิ อึบ อัดจืบ
แล้วเพิ่งมารู้ที่การเล่นตอนนี้ด้วยนะ แต้มเท่าไหร่นะ
สามสิบสี่
อ๋อ ว้าเองชนะเราแน่เลย
เออ ผมก็ ผมยังคิดว่าตัวเองชนะเลยครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครบสามตาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปรวมคะแนนว่าใครจะได้กินมาม่าเผ็ดคูณสอง
อืม
โอเคครับ
ลูกนี้
แล้วก็คนที่แพ้คือเพื่อนผมนะครับ ผมได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองแต้ม ส่วนเพื่อนผมได้เก้าสิบหกนะครับ อ่า ไปต้มมาม่าเลยครับผม โอเคครับ นี่คือสีหน้าของผู้แพ้เมื่อต้องกินมาม่าเผ็ดคูณสองนะครับ เมื่อกี้ผมแอบชิมไอเขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำพริกมันไปนิดหนึ่งนะครับ โคตรเผ็ด ดูสีดิ
ผมซึ่งไม่เป็นคนที่กินเผ็ดเลยแม้แต่นิดเดียว
ถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าก็เข้าได้ครับ อืม
แค่กลิ่นก็รู้แล้วชะตากรรมจะเป็นยังไง
กินให้หมดนะครับ
เออ
มา ชิม สีหน้าของผู้แพ้ เป็นไงครับ คำแรก คำแรก บอก บอกความรู้สึกนะครับ บอกความรู้สึกหน่อย
ดูเอาน้ำตาคลอเบ้าเลยอะ
กิน กินอีกสามคำ เราจะเลิกถ่าย แต่ว่าความจริงก็กินได้หมด นี่ดู เดี๋ยวผมจะซูมสีหน้าเขาให้ดู ครับ สีหน้าเขาเหมือนอะไรนะ คลิปทรมานเพื่อนนะครับ สีหน้าเขา บอกไม่ค่อยเท่าไหร่อะครับน้องๆบอกไม่ค่อยเท่าไหร่อะครับน้องๆบอกไม่ค่อยเท่าไหร่อะครับน้องๆดูปากดูปาก ปากแดงมาก อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง คำโตๆเลยโตๆเลยโตเลยเอออย่างนั้นแหละ เข้าไป อ้าม เผ็ดแทนเลย น้ำตาคอเบาแล้ว อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง NewsPlayZ ด้วยนะครับผมตอนนี้ขอตัวลาแล้วก็ขอตัวกินก่อนนะครับบ๊ายบาย